สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆดังนี้ เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารสุรพัฒน์สองมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่สอง มีผู้สำเร็จการศึกษาจากสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ระดับปริญญาเอกโทและตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คนโดยมีผู้สำเร็จการศึกษาที่ได้รับปริญญาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและได้คะแนนยอดเยี่ยมหลักสูตรสาขาวิชาต่างๆเข้ารับพระราชทานเข็มทองคำ สิบเจ็ด คนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐที่ไม่เป็นส่วนราชการอยู่ในการกำกับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการถือเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐเป็นแห่งแรกของประเทศไทยเน้นการจัดการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในสาขาวิชาที่มีความต้องการกำลังคนสูง หลังเสร็จพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสุรสัมมนาคารทอดพระเนตรเทศกาลเครื่องลดควันมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า จากไอเสียรถยนต์ด้วยพลาสมาไอออนผลงานวิจัยและนวัตกรรมของรองศาสตราจารย์ชาญชัยทองโสภาอาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีและคณะซึ่งการทำงานของเครื่องจะสร้างสนามไฟฟ้าสถิตที่มีขั้วไฟฟ้าแตกต่างกันขึ้นมาระหว่างควันมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า จากไอเสียรถยนต์กับแผ่นเพลทโลหะทำให้ควันมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ถูกดูดมาติดที่แผ่นเพลทโลหะโดยเครื่องนี้จะติดตั้งต่อโดยตรงที่ท่อไอเสียหรือแทนที่ท่อพักของไอเสียรถยนต์จึงไม่มีผลกระทบต่อเครื่องยนต์และมีราคาถูกใช้งานได้สะดวกดูแลรักษาง่ายถอดไส้กรองล้างทำความสะอาดได้ตลอดเวลารวมทั้งช่วยลดปัญหามลพิษทางอากาศในพื้นที่ที่มีการจราจรหนาแน่นและช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชนในเมืองใหญ่ให้ดีขึ้น เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพศาสตราจารย์วิจิตรศรีสะอ้านซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจสิริอายุได้ แปดสิบแปด ปีศาสตราจารย์วิจิตรศรีสะอ้านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่ตำบลสนามจันทร์ อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทราสำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนบางปะกงบวรวิทยายน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ แปด จากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ระดับปริญญาตรีคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้วยความมุ่งมั่นอย่างยิ่งที่จะเป็นครูมาก่อนแล้ว จึงได้เข้าศึกษาต่อและสำเร็จเป็นครุศาสตร์บัณฑิต จากนั้นได้สอบชิงทุนไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและเอก ด้านบริหารการศึกษาที่มหาวิทยาลัยมินนิโซตา และได้รับประกาศนียบัตรการบริหารมหาวิทยาลัยจากมหาวิทยาลัยแอครอน รัฐโอไฮโอ สหรัฐอเมริกา เมื่อสำเร็จการศึกษาได้กลับมาทำงานที่คณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นอกจากนี้เคยดำรงตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงที่สำคัญอาทิ ปลัดทบวงมหาวิทยาลัย อธิการบดี มีผลงานการพัฒนาการศึกษาของประเทศ อาทิเป็นอธิการบดีผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัย สาม แห่งใน สาม ภูมิภาคของประเทศ ได้แก่ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ที่ใช้ระบบการศึกษาทางไกลสมบูรณ์แบบ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี และมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ซึ่งเป็นต้นแบบของมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ รวมทั้งเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยหลายแห่งและยังดำรงตำแหน่งทางการเมือง อาทิรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และประธานกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎร ตลอดชีวิตการทำงานได้สร้างสรรค์ผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างมาก ก่อให้เกิดนวัตกรรมด้านการศึกษา และการพัฒนาที่ส่งผลถึงการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของประเทศที่มีคุณอเนกอนันต์ โดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับการยกย่องเป็นบิดาแห่งสหกิจศึกษาไทย และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลา เข็มศิลปวิทยา สาขาวิชาศึกษาศาสตร์ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว